สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอ็มก็จะมาปลูกต้นไม้ริมบ่อกุ้งนะคะ นี่พริกที่เอ็มปลูกไว้ค่ะ ตอนนี้มันหน้าหนาวอ่ะมันก็เลยจะไม่ค่อยงามเหมือนเหลืองๆ อันนี้ต้นอะไรเอ่ย <laughs> แล้วก็ดอกไม้ ก็ต้นนี้เดียวแหละดูเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาดูนี่ไอ้นี่ใบกุ้ยช่ายที่เอ็มเสียบไว้นะเนี่ยเพื่อนๆ มันก็จะงามดีเหมือนกัน เราไม่ต้องไปซื้อเราก็ใช้นี่ตัวนี้ยาวหน่อย ตัวนี้เพิ่งตัดตอนตรุษจีนที่ผ่านมาก็เลยยังสั้นหน่อยนี่ งามดีนะคะ นี่ นี่ค่ะนี่ นี่อะไรรู้ไหมเพื่อนๆนี่ นี่ มีหลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็มีผักชีใบเลื่อย นี่ต้นหอมนะคะเพื่อนๆเนี่ย ต้นหอมปลูกไว้ต้นหอมนี่ ต้นหอม แล้วนุ่งก็ผักชีใบเลื่อย งามเลยอ่างเปาอ่างเปาวิ่งเล่น นี่ผักชีใบเลื่อย นี่หอม นี่เพื่อนๆนี่ดอกไม้ก็งามนะหน้าหนาวอะ่ะ งามดี น้องปีมทำอะไร นี่
เก็บแมลงด้วงมะพร้าว
ไหนดูสิ ปิมจะไปทำอะไร
พี่จะเอาไปทำวิจัยส่งครู
อ๋อ น้องปิมหาด้วงจะไปวิจัยส่งครูไหนดูสิ
แป๊บนึงพี่หาอยู่ นี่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  อุ้ยอุ้ย
ต้นมะพร้าวมันตายโอ้ยตัวใหญ่แท้ละ มันกัดเปล่า
ไม่กัดไม่กัด
รู้ได้ไง
กัดแหละแต่ปิมไม่โดน นี่
โอ้ย ไหน ระวังมันกัดนะลูก น้องปิมจะเอาไปเรียนจะไปวิจัยเข้าห้องแลบใช่ไหม
อืม
อุ้ยวางกับเบาๆสิ
มะพร้าว
มีดล่ะ มีดอยู่ไหนอะ เอามีดมาเฉือนต้นมะพร้าวก่อนดิลูก เฉือนต้นมะพร้าวเราจะได้หาตัวเขาเจอ ตัวนั้นไม่ใช่ไหม เนี่ย
ไหน
ใช่ไหม
ยัง
อ๋อไม่ใช่
มาขุดลงไป
เออ
นี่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 
เฉือนนี่กัน ไหนดิ
นี่เห็นหัวไหมเห็นหัวตรงนั้นอะ
เห็นละ
มีลูกตัวเล็กตัวน้อย หัวเป็นยังไงสับแบบ
เฉือนลงเฉือนลง เฉือนเอาที่เฉือนสับให้เป็นร่องๆริ้วๆๆๆแล้วก็
ไปกลัวโดนตัว
ฟันให้เป็นริ้วๆก่อนแล้วก็ฟันข้างริมเออนั่นนะ
อื้อหือ ต้นมะพร้าวที่เอ็มปลูกไว้
ด้วงมันกินไงมันกินแล้วมันก็ตายเพราะน้ำหอมอ่ะ ลูกค้าให้มา เป็นอย่างนี้ไปเลยเอาสับสับสับลงไป นี่เพื่อนๆมันดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่ในนี้อ่ะ นี่ น้องปีมได้กระป๋องหรือยังลูก ไหนกระป๋องหนูเออนั่นก็ได้ลูกเอาขี้มะพร้าวเนี่ยใส่ เออเนี่ยน้องปีมได้กระป๋องมาแล้ว อ๋อไปทางโน้นตรงนี้ผักชีฝรั่งเอ็ม น้องปิมจะไปปิดมันไม่ได้นะปิดแล้วเดี๋ยวมันตาย เพื่อนๆเดี๋ยว น้องปิมจะตักใส่ นี่ให้มาให้เอ็มดูก่อนนี่ โอ้ย เออ
เดี๋ยวเอาคนข้างบน โอ้โห
เออไม่ต้องใส่เยอะหรอกมั้ง
คือเดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันตายเนี่ย เดี๋ยวมันตายนะเอ็ม
ไอชิ้นใหญ่ๆดีนะไม่ต้องเอาลูก
ต้นมะพร้าวเอาให้กิน
อ่ะพอแล้วเอา ตักตัว ว้ายกี่ตัวแล้ว สี่ใช่ไหม
สี่สี่สี่เพิ่งใส่สี่ตัว
ห้า
อุ้ยมีตัวน้อยอย่างนี้ด้วยนะ
เหรอ โอ้โหเยอะมากน้องปิม
น่าจะทาง
เดี๋ยวมันจะกัดหนูนะ
ตัวน้อย
ตัวน้อยตัวนิด
น่ารักนะเนี่ย โอ้ยอ้วน
ไหนดูดิ โอ้เพื่อนเพื่อนจ้า
พอดีช้อนเลย
<laughs> อ่ะใส่ แหมน้องปิมไปหา ไปวิจัยหาทั้งเช้าเลยเนี่ยไม่ได้พอเอ็มบอกให้มาช่วยทำที่ปลูกดอกไม้ปลูกผักสวนครัว มาฟันไอ้นี่ว่าจะเอาต้นไอ้เนี่ยขึ้นเพื่อนๆเนี่ยช้อนเงินช้อนทองนะขึ้นเขาจะได้ห้อยลงมาที่ไหนได้โอ้โห โอ้โหเจอเพียบเลยในนี้
นี่มาดูใกล้ๆ
เดี๋ยว
โอ้โห กระดุบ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 
เดี๋ยวอ้าวใส่ ค่อยๆวางเดี๋ยวเขาเจ็บ
โอ้โหเอ็ม เห็นนี่ไหม
ไหน
เนี่ย
โอ้เห็นลูกละตักเลย
ทีละตัวนะเรียงคิว
อ่ะไปใส่กระป๋อง
โอ้เพิ่งเห็น
ไหน โอ้โอ้เอาเคลียร์มาลูกละ
เดี๋ยวต้องเอาข้าวโพดออกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวหาไม่เจอ
เจอมันก็เจออยู่ในนี้ลูก ต้องฟันฟันดีๆฟันข้างๆ
ช้อนไป
โอ้ตรงนี้ก็มี เยอะมากเลยเหรอ อ่ะเพื่อนๆดู ดูเพื่อน
อยู่ข้างล่างอีกเยอะเลย
ๆนี่
ติดอยู่ตัวเนี้ยอ้วน
เอาตัวนี้ก่อนลูก เอาตัวนี้ก่อน นี่ก่อน เอานี้ก่อน แล้วเยอะขนาดนี้วิจัยหมดเหรอ
แบ่งเพื่อนไง
เหรอใจดีด้วย
ขายขายขาย เราเป็นนักธุรกิจ
ขายตัวกี่บาท
ตัว20
โอ้ยตัว20เพื่อนมีกี่คน
เพื่อนมี18
ถามทุกคนเลยที่เอาไหม <laughs> ตัว10 บาทก็ได้สองตัว20 ตัว20สามตัว50เหรออ้าวนี่นะคะเพื่อนๆ
อุ๊ย
โอ้ข้างบนก็หนูต้องเอาช้อนหนูจะไปเอาด้าม
ไม่ใช่
ด้าม เดี๋ยวโดนเขา งูหรือเปล่า
ไม่ใช่ <laughs> ลูกมาลูก
ข้างนี้เพื่อน
ตัวเล็กตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อย
ๆได้เยอะเลยนะเพื่อนๆเดินทางไกลหล่นเลยเหรอ
ลงกลางทาง เทียบกัน
น่าได้
อ๋อ รู้แล้วทำไมออกไม่ได้ ติดอันนี้แล้วก็ติดแน่นข้างใน
ต้องฟันตรงนี้ ต้องฟันตรงนี้ออกมีดฟัน ฟันตรงๆ ลงตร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 งๆแล้วก็ฉีกมันละมันละต้องฟันแล้วก็เอาแหกเอามีดบิดบิดออก มันจะได้ไม่ฟันทั้งขยับไปอีกเออ
โอ้โหเอ็ม มีที่แกะเปลือกอะ
เขากินไง เขากินอันนี้ให้ตัวมันอ้วนอย่างเงี้ยค่อยๆงัดขึ้นมา งัดยากไหม
ต้องตัดงัดไม่ขึ้นแล้ว
อยู่ลึกอยู่ในต้นมะพร้าวเลย จัดไป แต่มะพร้าวที่ตายแล้วเนี่ยโอ้โหข้างล่างน้ำเลี้ยงเยอะมากเลยอ่ะเพื่อนๆ วัน
อ่ะสุดแล้วเพราะว่าตรงนี้มัน
โอ้ไม่มีอะไรแล้วเหรอ
ใช่มันสุดแค่นี้
อืมอ่ะ
แต่ตรงเนี้ยเต็มเลยปิมไม่กล้าฟัน
เดี๋ยวเอ็มเอานี่ออกก่อน คุยเลยก็ได้ลูกไม่ต้องเอาออกอะไรออกแล้ว
ตัวมันจะแตกแน่
ไม่แตกหรอก
มันติด
เอามือจับเลย เอามือจับเลยเออนั่นละเออเออ ระวังมันกัดแค่นั้นนะลูก ดึงออกมาเลย
อ๋อติดตรงนี้ติดตรงนี้
ดึงเลย ไม่ติดหรอกเขายุกยิกยุกยิกได้ เอามา
โอ้โหเอ็ม
ไหน
ตรงนี้เจาะลงเป็นรูไปข้างล่าง อุ้ย หัวแตก
ไหน
หัวแตก
ใช่เหรอ
เออ
ไหน
เนี่ยไปเอาช้อนโดนแรงไปหน่อย
เอาออกเลยไม่ต้องเอาไป เอาออกเลย
หรือว่าจะกลายเป็น
เป็นด้วงแข็ง
เออ
เอออ่ะ โหยช้อนแม่พังหมดแล้ว
เพื่องานลูกเอ็มยอม ใช่เนี่ยหัวแข็งมากเลย
เขากำลังจะเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ เอ้าตรงนี้ก็มีอีกดีแล้วไม่เอามีดฟันลงไป เกือบ
ไหน
เนี่ยแอบอยู่ตรงนี้ แอบอยู่ตรงนี้ ตอนแรกจะเอามีดฟัน ลิงกัน ไม่ได้